โอ้ ผักแท้อ้วน สามพันสามพัน
สามพันใช่ไหมพี่ ทางไหนแล้วกันเนี่ย
เออไปเติมทางหลังไม่มีไม่มีความหมายที่ทางข้างหลังอ่ะ เออ
สามพัน
ผมชอบเสียงเครื่องมันนิ่มมาก มีรีถาดด้วยอ้วนใช้รีถาดเป็นหรือเปล่าไม่รู้ลงเขา สามพัน อ้วนวิ่งตามหลังเกือบไม่ทัน โอ้โห หัวสูงกว่าสามหกอีก แล้วก็จะตามอ้วนไปครับ แม่สาวน้อยไฟท้ายเธอทั้งน่ารักจริงๆมีอยู่กระจี๊ดเดียวอ่ะ ไป วิ่งดีมากครับดูเลย ดูครับวิ่งดีมากครับ ตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่เก้าสิบห้า มันนิ่มครับรถรุ่นนี้มัน ที่จริงแล้วผมก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเป็นแหนบนะ ถ้าใครเนี่ยจะเอาไปขนแค่แมคโครร้อยสี่สิบ รถเกี่ยวอ่ะ ผมว่าไม่น่าจะเอาไปเปลี่ยนเป็นแหนบหรอก ถ้าเอาไปขนพวกแมคโครร้อยสี่สิบลงมานะครับร้อยหกสิบลงมา นะ พวกสิบแปดตันอ่ะสิบแปดตันลงมาถอยลงมาเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นแหนบเลยเพราะว่ามันนิ่มดูดิท้ายมันแทบที่จะไม่กระเด้งเลยครับ มันเป็นระบบอัจฉริยะถุงลม มันจะโบลมออกสูบลมเข้าด้วยอัตโนมัติของมันเองครับ แล้วทีนี้พวกชุดถุงลมพวกเนี้ยมันมีขายทั้งหมดเลยระบบ safety valve ระบบอะไรมีทุกอย่างลมเกี่ยวกับพวกลมถุงลมพวกเนี้ย มีขายเพราะว่ารถบ้านเราก็มีถุงลมเหมือนกัน นะ แล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกจะหักจะระเบิดอะไรง่ายนะครับเขาใช้มาเป็นสิบปีก็มีครับพวกที่เขาใช้มาก่อนเรา นะอะไรหาง่าย อย่างรถก้านกล้วยผมผมก็ไม่ถอด ผมจะใช้เป็นระบบเดิมช่วงล้อเดิม นะครับ แต่คันนี้จะล่นช่วงล้อให้ครับเพราะว่าบางคนเอาไปขนรถเกี่ยวมันเข้าซอยแคบ เข้าใจ ก็น่าจะขยับเข้าไปให้มันเหมือน อ่าเขาเรียกว่าให้มันเท่ากับ รถบ้านเราอะ ช่วงล้อเดียวกัน นะ ให้มันใกล้ๆเคียงกันนะครับ แต่ถ้าจะให้มันลึกกว่านั้น ก็ต้องเปลี่ยนเป็น อ่าโบกี้ แต่ผมดิวไว้แล้วนะครับกับช่าง จะเอาไปทำโบกี้ นะครับเปลี่ยนเป็นโบกี้แล้วก็เป็นแหนบ ข้างหลัง แล้วก็ ทำถาด ถาดหางให้มันขึ้นสองร้อยได้ครับเป็นเหล็ก อ่าเฮดบีมหน้าสี่นะครับ สอดประมาณ สิบสามสิบสี่ตัวสอดให้เหมือนกับรถคันของอ่าอู่ช่างร้อยอ่ะคันของ คันของอู่ช่างร้อยก็ ก็บรรทุกสองร้อยได้ครับเพราะเขาก็บรรทุกรถเขาเหมือนกันสองร้อย พี ซี สองร้อย อ่ารุ่นแปด ไม่ใช่ พี ซี เอส เค สองร้อยรุ่นแปดครับ เขาก็ไอตัวนี้แหละ แทนเตี้ยแทนเตี้ยนี่แหละครับกระทะตัวนี้แหละ น้ำหนักสุทธิ ถ้าเราไล่จริงๆเนี่ยรถจะอยู่ประมาณสิบเอ็ดตัน สิบ สิบเอ็ดตันประมาณนี้ครับ ถ้ารถพวกโคบัสุ พี ซี สองร้อยเนี่ยไม่เกินนะ โกเบมาร์คทีอย่างเงี้ยไม่เกินเพราะว่าพวกนั้นสิบเก้าตัน ถ้าตัวรถอยู่ประมาณสิบตันน่ะ พวกนั้นก็สบายเลยขนย้ายสบายไม่เกินครับ ผมจะไล่ให้มันอยู่ประมาณนี้แหละ สิบ ไม่เกินสิบเอ็ดตัน ราวๆนี้นะ ประมาณนี้แหละ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนอ่ะซื้อไปก็ บรรทุกสองร้อยแหละผมก็เลยจะทำถาดให้มัน คือใครที่มาหารถราคาหลักล้านน่ะส่วนมากเขาจะเอาไว้บรรทุกสองร้อยทั้งหมดเลย ผมก็จะทำให้เป็นถาดแข็งเลย นะครับมีคนหลายคนบอกว่าเคสซีรุ่นนี้มันเล็กโอ้โหผมจะบอกให้ ขนาดหน้ายาวยังบรรทุกสองร้อยเลยครับผม ล็อกกี้พวกเนี้ยยังบรรทุกสองร้อยเลยนี่มันเคสซีซีรีส์เจ็ดร้อยสิบสองล้อนะนี่ <laughs> นะครับมันมันมันเลียวแค่ข้างหลังนะครับข้างหน้ามัน จากพอโบกี้ไปมันหนาไปหมดนะ <laughs> ต้องเข้าใจใหม่ นะครับ ไม่ได้เล็กเลยนะครับ ถ้าจะไปเทียบกับไอ้พวกยางใหญ่มันก็ใช่ไอ้พวกนั้นมันใหญ่จริงแต่น้ำหนักตัวรถมันก็เพิ่มขึ้นเยอะ นะครับอันนี้เราไล่เบาเราก็ ไม่ได้ไปเขาเรียกว่า ไม่ได้ไปบรรทุกดินน่ะคือบรรทุกดินวันหนึ่งมันวิ่งกี่เที่ยวอ่ะ ถ้าคุณเป็นเทรลเลอร์ อาทิตย์หนึ่งคุณวิ่งกี่เที่ยว คุณต้องมองตรงนี้นะ นะครับ ถ้าบรรทุกดินอ่ะเอาไปทำบรรทุกดินอ่ะมันใช่เนี่ยอย่างรถพ่วงข้างๆเนี่ยวันหนึ่งเขาวิ่งกี่เที่ยวเขาเข้าบ่อเขาโยนหลุมกี่ครั้งล่ะ ยกดัมกี่ที นะครับแต่รถเทรลเลอร์มันไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้งานหนักแค่ เราทำถาดให้มันใหญ่ถาดให้มันให้มันรองรับได้ให้ถึงเคสซีมันจะดูเหมือนเล็กแต่ถาด อ่าพวกเฟรมรองถาดไอ้เคสซีเทียมตัวสอดตัวอะไรเราใช้เป็น H-beam หน้าสี่ พื้นเราก็ใช้พื้นหนา นะครับปูด้วยผ้ายางก็โอเค นะผมคิดว่าผมมีประสบการณ์นะครับ ผมมีประสบการณ์จากไอ้ก้านกล้วยคันเก่า ที่จริงผมอยากใช้พื้นสิบมิลไปเลยอ่ะเดี๋ยวแพงมากครับ แค่พื้นสองข้างแล้วก็ปูท้ายลาดอ่ะผมหมดไปเป็นหมื่น นะเหล็กสิบมิล แต่ทนจริงๆเจ้าของคนใหม่ก้านกล้วยบอกป๊าด เหยียบยังไงก็ไม่บุบเหล็กพื้นอ่ะผมก็เลยบอกมันจะบุบได้ไง มันเป็นเหล็กสิบมิลหรอ มันไม่ใช่เหล็กหกมิลอ่ะ เหล็กสิบมิลนะครับตอนนั้นอ่ะ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะใช้เหล็กสิบมิลเหมือนกัน แต่ว่าอย่างว่าแหละ งบประมาณมันก็จะบานปลายไปอีก มันจะไปตกอยู่กับลูกค้านะครับผมไม่อยากขายเกินราคาเยอะ แล้วคันนี้ถ้าทำเสร็จทุกอย่างเสร็จสับแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันมันอยู่ที่อะไรแต่ง นะครับว่าคุณจะเอาล้อชุบไม่ชุบล้อเดิม พ่นสี นะครับฝาครอบฝาอะไรก็ได้หมดครับ แต่ผมว่าใส่ฝาครอบแหละดีสุดนะไม่ต้องไปชุบหรอกชุบแล้วมันลอก ใส่ฝาครอบดีกว่าฝาครอบไม่กี่ตังค์หรอก นะ ฝาครอบล้อมิเนียมเอ้ยฝาครอบล้อเหรียญแท้ นะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ ไม่แน่อาจจะไลฟ์สดกลับบ้านนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านครับดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ฝนตกฟ้าร้อง เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ ฝนตกนะครับดูแลสุขภาพด้วยอย่างผมก็ เดินทางตลอด ผมก็ยังไม่สบายนะเนี่ยปวดหัว เนี่ยได้ยาแก้ไข้ไปแต่มีอาการง่วงเมื่อกี้ อ้วนขับรถมาจากคลองแปดพี่กิ่งอ่ะกินข้าวแล้วพอได้นอนพักยังดีขึ้น นะครับกระชุ่มกระชวยขึ้นถ้าไม่ได้นอนเลยเนี่ยจะปวดหัวคิ้วมาก นะ ผมก็เลยได้พักผ่อนก็โอเคดีขึ้นน้ำมูกที่ไหลก็ไม่ไหลละยาดีจริงๆแต่ตรวจเยี่ยวผมไม่รู้ว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่า ผมกินยาแก้ไข้ไปสองสามชุดแล้วอ่ะไม่รู้ว่าจะตรวจเยี่ยวผ่านหรือเปล่า ไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านก็เอามาเจาะเลือดเอาเลย <laughs> ปลอดสารอยู่แล้ว ขอบคุณครับ ร่ำรวยทุกท่านครับสุขภาพแข็งแรงทุกคน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิด สาธุครับผม